48,500 บาท นี่ชุดนี้เลยพร้อมกับ Full Aluminum Profile นะครับ แล้วก็จะมีเบาะหลังอ่อนตัวนี้นะครับ GGK เหมือนเดิม ลูกค้ามีคอมอยู่แล้วมีจออยู่แล้ว ก็คืออยากได้เป็นชุดอุปกรณ์นะครับ ตัวแรกเลยนี่พวงมาลัย ESX นะครับ ก็คือเล่นได้ทั้งคอมแล้วก็ Xbox นะครับ เล่นได้พวงมาลัยตัวนี้เป็น D shape เนาะส่วนต่อไปก็คือนี่เลยตัวส่งแรงบิด R9 ตัวนี้แรงบิดเหลือๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย ปรับแค่ 100% สำหรับลูกค้าที่รู้สึกว่าถ้าปรับ 100% แล้วมันหนักไปสำหรับเรา มันก็สามารถลดเปอร์เซ็นต์ได้ให้เท่า R3 ก็ได้ R5 ก็ได้ หรือว่ามากกว่า R5 แต่ไม่ถึง R9 ก็ได้เหมือนกัน และในส่วนต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ GGK Shifter Pro นะครับผมก็เป็น product ของทาง GGK ตัวนี้ระยะเข้านะครับ ถือว่าสั้นและแน่นแม่นยำตอบโจทย์แน่นอน ราคาถูกด้วยนะครับ ในส่วนต่อไปตัวนี้ก็จะเป็น handbrake ก็คือเป็นตัวเบรกมือ load cell นะครับของ GGK นี่เลย สวยๆ load cell ก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร ความสมจริงมันก็จะมีมากกว่าตัวปกตินะครับผมก็เดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งอีกทีนึง และในตัวสุดท้ายตัวนี้ยังไม่ได้เปิดกล่อง ตัวนี้เป็นแป้นเหยียบของ GGK เดี๋ยวไป unbox ตอนติดตั้งกันอีกทีนึง มีครบเลย 3 แป้น คันเร่งเบรกคลัตช์นะครับ ไปติดตั้งกัน โอเค ในส่วนแรกก็ติดตั้งเบาะกันก่อนนะครับ เลื่อนรางคู่หน้ามา แล้วก็ยึดน็อต2ตัวหน้านะครับ2ฝั่งซ้ายขวาเข้าก่อน แล้วก็ให้มันอยู่ในระดับเดียวกับตัวอลูที่เป็นฐานยึดเบาะนะครับ อย่าเพิ่งไขแน่นนะ ถ้าไขแน่นมากแล้วเดี๋ยวตัวด้านหลังมันจะใส่ยากหลังจากติดตั้งเบาะเสร็จแล้ว ในส่วนต่อไป R9 เบสตัวจี๊ดสาย power USB ดินเปิดขึ้นมาก็จะเจอ
ผ้าหุ้มR9
ผ้าหุ้ม R9 ก่อน รูด้านหลัง support หมดนะครับ แป้นเหยียบ dashboard ตัวจอแสดงผลนะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งเกียร์ อันนี้เบรกมือนะครับ อันนี้เป็น e-stop ตัวนี้ไม่เคยใช้เหมือนกัน <laughs> ส่วนถุงอันนี้จะเอาไปใส่ของไปเที่ยวไปปิกนิกใช้ได้ เปิดเกียร์กันนะจ๊ะ สวยๆนี่นะครับ รอบๆจะเป็นเกียร์7ตำแหน่งนะครับ1ถึง6แล้วก็บวกเกียร์ R อีก1นะครับผมส่วนสวิตช์ตรงนี้เอาไว้ใช้สำหรับพวกเกมรถบรรทุกก็ได้นะครับเป็นเกียร์ low เกียร์ high นะครับผมใช้สลับกันได้ใส่หัวเกียร์ เรียบร้อยเกียร์ข้างเกียร์ก็ต้องอะไรเบรกมือ นี่ยกทั้งโฟม สวยสุด ดูแข็งแรงมากครับดูความหนา คดงอไม่มีแน่นอนไปติดตั้งกันเลยดีกว่า เรียบร้อยครับเกียร์กับเบรกมือเหลือจุดสุดท้ายก็คือเป็นตัวแป้นเท้า GGK ลูกค้าคนนี้ GGK หมดเลย มั่นใจในแบรนด์ไป เปิดกล่อง แป้นเหยียบ GGK มีตัวรับมุมกันกระแทกมาให้ตายแล้วเปิดผิดฝั่งไม่เป็นไร เราแก้ไขปัญหาได้ทำเหมือนซื้อคอมใหม่ครับตอนเอาเคสลง นี่ความลงอุ้ย และนี่คือหน้าตาของแป้นเหยียบ GGK ทั้ง 3 แป้นนะครับ คันเร่งเบรกคลัตช์ มีความแข็งแรง วัสดุหนาครับผมและให้ความสมจริง มาก จริงๆ feeling ดีอะนี่ขนาดใช้มือนะเนี่ย อันนี้แป้นคันเร่งนะครับ สวยมาก ต่อไปนี้จะเป็นแป้นเบรกนะครับผม และสุดท้ายก็คือแป้นคลัตช์นะครับ เดี๋ยวดูหลังจากที่ติดตั้งกันแล้วนะครับ และนี่คือเป็นตัวกล่องโมเด็มนะครับสำหรับ ตัวสายที่ต่อกับคันเร่งเบรกและคลัตช์
แบรนด์ของ GGK เลย
แน่นอนแบรนด์ GGK อยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อยสำหรับ cockpit ชุดนี้นะครับผมก็เหลือตัวพวงมาลัยเนาะแล้วก็สติกเกอร์ที่แกะ ใส่กับเบสนะครับกันไอ้นี้เดี๋ยว จะให้ทางลูกค้าเป็นคนใส่เองเลยกับมือเนาะเจ้าของแล้วก็จะมีวิธีการสอนถอด แล้วก็ใส่ตัวพวงมาลัยนะครับแล้วก็จะมีเป็นการ calibrate ตัวแป้นพวกนี้ด้วยนะครับกับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจชุดนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ GGK Shop เหมือนเดิมนะครับผมมีแอดมินให้คำปรึกษานะครับสำหรับคนที่ทักแชทมา add ไลน์มานะครับในช่องของ GGK นะครับสำหรับคนที่ต้องการติดต่อสอบถามนะครับในช่องทางของ GGK Official นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ตลอดเลยมีแอดมินคอยตอบคำถามให้คำปรึกษากับลูกค้าตลอดนะครับผมตัวนี้ลูกค้าใช้คอมและจอทีวีของลูกค้าเองจบกันไปด้วยชุด 48,500 บาทขอตัวไปส่งของให้ลูกค้าก่อนนะครับ